หลายคนสงสัยว่าทำไมมีข้อความขึ้นเตือนหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่มา ไม่โชว์สุขภาพแบต ทำไมถึงเตือน และทำให้ไม่ขึ้นเตือนได้ไหมวันนี้ทุกคนรู้ยังไงมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วครับกับHoukandBankครับผมนะครับวันนี้ผมมาบอกเรื่องนะครับคำเตือนที่โชว์ขึ้นมาที่หน้าจอเนี่ยหลังเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จนะครับผมทำไมถึงเตือนไม่โชว์สุขภาพแบต ปกติแล้วเราซื้อเครื่องใหม่ๆมาสุขภาพแบตเนี่ยเข้าไปตรวจเนี่ยจะขึ้น 100% ใช้งานตามอายุไปก็จะลดไป 99 98 97 นะครับจนเหลือ 80 จนเหลือ 60 กว่าก็ต้องมาเปลี่ยนแบตเตอรี่เพื่อให้รู้ว่าแบตเตอรี่ตัวนั้นเฮ้ยมันเสื่อมมานะครับแต่ว่าเนี่ยเปลี่ยนแบบใหม่ๆเลยอ่ะแต่ขึ้นเตือนว่าไม่สามารถตรวจสุขภาพแบตได้นี่ที่ Apple จะบอกมาหรือนะเครื่องนี้ใช้แบตเตอรี่ Apple ของแท้หรือไม่ อย่างนี้ครับผมทำไมล่ะเพิ่งเปลี่ยนแบตไปสมมุติว่าผมยกตัวอย่างว่าเราซื้อเครื่อง iPhone เนี่ยใหม่ๆเลยทั้ง2เครื่องจะเป็นXS XS Max XR หรือว่าตั้งแต่ 11 ขึ้นไปพวกนี้จะเปลี่ยนแบตปุ๊บเนี่ยจะขึ้นอย่างนี้เสมอผมถ้าเปลี่ยนแบตกับร้านข้างนอกนะต้องย้ำว่าร้านข้างนอกนะถ้าในศูนย์นะเขามีเครื่องแฟลชมันก็จะกลับมาโชว์เหมือนเดิมแต่วันนี้ผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมแล้วจะแก้ไขให้ดูว่าจะให้กลับมาโชว์เนี่ยมันยังไงบ้างนะครับ เครื่องเวลาซื้อ2เครื่องเนี่ยซื้อใหม่ๆเลยนะครับแกะจากกล่องมาเลยแล้วแกะแบตมาสลับกัน ปุ๊บจะขึ้นโชว์ลักษณะนี้ทันทีนะครับผมขึ้นเตือนทันทีเลยเพราะว่าในแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมี IC นะครับผมหรือ ROM นะครับที่เก็บ serial นะครับของแบตเตอรี่ตัวนี้ไว้เพื่อขึ้นตรงกับบอร์ดตัวนี้ที่เกิดมาคู่กันนะครับผมนะครับ Apple เขาบล็อกไว้ตรงนี้ครับเพื่อที่เขาสามารถที่จะเขียนเองได้นะครับทำเองได้ไม่ให้ร้านอื่นทำถ้าร้านอื่นทำปุ๊บเนี่ยก็จะมีคำเตือนพวกนี้ขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันนะครับคุณภาพของเขาโอเค แล้วเราจะทำยังไงล่ะนะเพื่อให้กลับมาเหมือนกันเราก็ต้องทำการนะครับถอดวงจรตัวนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยวงจรนะเฉพาะบอร์ดอย่างนี้วงจรเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เห็นชัดเจนเลยว่าวงจรอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเปลี่ยนเนี่ยต้องตัดแบตตรงไหนบ้างนะครับ ในรุ่น ตั้งแต่ XS ขึ้นไปก็คือ XS และ XR ขึ้นไปจนถึง 12 Pro Max เลย จริงๆแล้วแก้ไขได้เกือบหมดแล้วแต่ว่าในการเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่พวกนี้เราต้องระมัดระวังในการทำบ้าง มากๆเลยครับแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วผมเดี๋ยวเราตามมาดูเลยว่าครับเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเนี่ยจะให้ทุกคนดูว่าเฮ้ย เปอร์เซ็นต์แบตกลับมาแล้วสุขภาพแบตกลับมาแล้วโอเคไป เป็นไงบ้างครับผมทุกคนก็เห็นขั้นตอนนะครับทุกขั้นตอนที่ช่างหนาวกับช่างยงทำนะครับผมก็ตอนนี้ได้ย้ายขั้วแบตเตอรี่จากขั้วแบตเตอรี่เก่ามาสู่ขั้วแบตเตอรี่ใหม่ตอนนี้เครื่องครับไม่แจ้งเตือนแล้วนะไม่แจ้งเตือนอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะอธิบายให้ฟังครับนิดนึงให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นก็คือนี่แบตเตอรี่เก่ากลายเป็นชิ้นๆแล้วทำไมกลายเป็นชิ้นล่ะเพราะไอ้ขั้วแบตเตอรี่ตัวเนี้ย นะครับของเก่าตัวเนี้ยไปใส่ในก้อนใหม่เรียบร้อยครับผมขั้วแบตเตอรี่มันเป็นลักษณะนี้เองเอ้าทำไมมันเป็นแค่นี้ทำไมต้องไม่แจ้งเตือนด้วยเพราะว่าบนตัวนี้มันจะมี ROM อยู่ ROM ก็คือเขาเก็บนะครับข้อมูลของ serial นะนั่นเองครับผมนะครับที่เกิดมากับคู่ของ iPhone ตัวนี้นะครับตอนนี้ไปอยู่ในเครื่องใหม่แล้วเครื่องใหม่ก็รับรู้แล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นแบตเตอรี่เก่าของฉัน serial เดิมเขาก็เลยไม่แจ้งเตือนนั่นเองแต่ยังไม่หมดนะขั้นตอนนี้นะครับผมให้ดู นี่ไปที่แบตเตอรี่กันดีกว่านะผมอัดหน้าจอไว้ให้ดูด้วยนะ ข้อมูลแบตเตอรี่ตัวเดิมนะครับมาอยู่ในก้อนใหม่แต่ข้อมูลเขาตามมาหมดเลยนะครับทั้งการใช้งานนู่นนี่นั่นอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ นี่ให้ดูที่สุขภาพแบตอ้าว 82% นะครับจะเห็นตรงนี้เลยดูที่ใต้จอนะอ่ะ 82% เท่ากับแบตเตอรี่เหมือนไม่ได้เปลี่ยนนี่นะคุณหวกเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ทำไมได้สุขภาพแบตเท่าเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าให้ช่างยงจัดการให้ดูว่าเฮ้ยมันจะกลับมา 100% ได้ยังไงมา ช่างยง เดี๋ยวพี่หยุดหน้าจอก่อนแล้วก็ ช่างยงจัดการเลยครับ นะมันจะ มีเครื่องตัวหนึ่งครับผมที่ช่างเอาไว้ใช้ในการ อ่านค่าจอนะครับอ่านค่าแบตเตอรี่หรือก๊อปค่าแบตเตอรี่หรือก๊อปค่าจอนั่นเองที่เรื่อง True Tone นะครับหรือเรื่องค่าแบตเตอรี่นั่นเองนี่ครับเดี๋ยวช่างยงจะใช้ทุกคนก็ได้เห็น ไปด้วยกันเลยว่าเฮ้ย อ๋อมันแค่นี้เองเหรอนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นี้นะครับเพราะว่าช่างทุกคนที่จะทำงานได้ก็คือต้องมีการศึกษามีความรู้มาก่อนนะครับตอนนี้ก็ผมอยากจะบอกความรู้ตรงนี้ให้กับทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นผมพูดเสมอว่าถ้าทุกคนเข้าใจ นะครับก็จะไม่กลัวนั่นเองครับผม นี่ช่างยงจัดการให้ คู่เดียว เป็นไงช่างยงโอเคปะ
100%
100% มาดูกันว่าร้อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพวกจะอัดหน้าจอไว้ให้ดูด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ มาดูกันว่าหลังจากเคลียร์ค่าแบตเตอรี่แล้วครับกลับมา 100% หรือเปล่านี่ 100% เป๊ะครับผมนะครับสุขภาพแบต นะครับก็สามารถจะใช้งานต่อได้เลยนะครับให้ดูข้างใน แบตก้อนเดิมหรือเปล่า ดูในกล้องได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนก็เข้าใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการแจ้งเตือนของการเปลี่ยนแบตแล้วนะครับว่าทำไมถึงแจ้งเตือนและมีผลเสียหรือเปล่าและเรียกกลับมายังไงครับ ไม่ให้แจ้งเตือนแล้วสุขภาพแบตกลับมา 100% ยังไงนะก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็เรื่องขั้วแบตนั่นเองครับแล้วก็ถ้าทุกคนเข้าใจสามารถจะเข้าไปเปลี่ยนแบตร้านไหนก็ได้ครับหรืออยากจะเปลี่ยนศูนย์ที่เราสบายใจก็ได้เช่นกันครับผมผมก็มีหน้าที่ออกมาบอกให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจมากขึ้นนั่นเองครับจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วหัวก็จะไม่หยุดแน่นอนถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะผม Facebook และ YouTube นะครับอย่าลืม TikTok นะครับผมความรู้ใหม่ๆเด็ดๆมีแน่นอนครับผมเจอกันนะครับคลิปหน้าผมไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ